Good afternoon. How are you today? I'm very well. Thank you. Sit down. Okay, class, nice to see you again and welcome to the English class and good afternoon to the teachers and the students in the remote area. Nice to see you again too. สวัสดีค่ะนักเรียนคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะพบกันอีกเช่นเคยภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะวันนี้เราจะมา ทดลองนะคะฝึกการทำข้อสอบนะคะเป็นตัวอย่างข้อสอบ entrance นะคะวันนี้จะเป็น cloze test ถ้าพูดถึง cloze test เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะเพราะว่าจะเป็นเป็นเนื้อเรื่องมาแล้วก็จะ blank มีช่องว่างไว้แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกคำนะคะมาเติมในช่องว่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมีมีทักษะในการบางครั้งต้องมีการแปลด้วยนะคะได้คำศัพท์หรือบางทีก็ต้องเป็นคำพวก preposition อะไรพวกนี้ด้วยนะคะเมื่อเติมแล้วลองมาแปลดูว่าความหมายเนี่ยมันจะ คำไหนเนี่ยเติมลงไปแล้วเมื่อแปลแล้วว่าประโยคนี้คำนี้จะดีอันไหนจะดีกว่ากันเราก็จะเลือกตัวนั้นนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะคะนักเรียนดูในใบงานต่อไปเลยนะคะเรามาดูเลยค่ะวันนี้เป็น reading นะคะ cloze test เป็นเป็นเรื่องของการอ่านนะคะเป็น reading เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ zoo accident นะคะอ่านนักเรียนดูใบงานต่อไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดู นะคะ ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง สามารถอ่านเรื่องสั้นหรือบทความแล้วบอกรายละเอียดได้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะในเนื้อหาอันนี้ เรียนพบไหมคะ Zoo accident ค่ะเป็นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติอุบัติเหตุที่เกิดในสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูนะคะมันจะมีเนื้อหาอยู่แล้วก็จะเป็นช่องว่างแล้วก็ให้เติมเลือกคำมาเติม เห็นไหมคะ นี่คือเนื้อหา นะคะตอนแรกเราอ่านคร่าวๆไปก่อน เราก็อ่านไปก่อนนักเรียนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเลือกคำที่เติม อ่ะมาดูเลยหนึ่งรอบนะคะรอบแรกเราก็จะอ่านผ่านๆไปก่อนนะคะ A female gorilla with her baby แบงไว้ก่อนนะคะ her back cradle are critically injured. Three-year-old boy อันนี้ยังไม่รู้นะคะ fell into a gorilla exhibit at the at the Butterfield Zoo official said on Friday. Official said ก็คือเจ้าหน้าที่กล่าวนะคะเมื่อวันศุกร์อันนี้เป็นข่าวนะคะเป็นข่าวของอุบัติเหตุนั่นเองนะคะนักเรียนลองสรุปว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์อะไรนะคะเหตุการณ์คร่าวๆก็คือเกิดเหตุก็คือเกิดอะไรนะคะตรงนี้ Female gorilla with her baby back her back cradle a critically injured มี critically injured injured คือได้รับบาดเจ็บนะคะใครได้รับบาดเจ็บอะ three year old boy fell into a gorilla exhibit at the Butterfield Zoo official said on Friday เอาละเราก็รู้เรื่องแล้วนะคะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ The child who was walking in front of the display อันที่สามเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเติมอะไรนะคะเออก็จะมี gorilla female female คือเพศอะไร เพศหญิงนะคะ gorilla ลิงกอริลลาเพศหญิงก็คือเพศเมียอ่ากับเพศเมียนะคะแล้วก็มี the child ค่ะ the child มีเด็กนะคะ who was นี่คือขยาย the child นะคะ who was walking in front of the display climb on top of a planter and over a short fence into the pit. There were seven in the exhibit at the time. เอาละลองเดาดูว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น One of the gorillas, a seven-year-old Western lowland Binti Bintichua, picked the injured boy up. อ่ะ pick the injured boy up แปลว่า boy เนี่ยทำไมคะ boy injured boy injured คือเป็นยังไง เด็กได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ใครช่วยไว้ ดูนะคะ One of the gorillas, a seven-year-old Western lowland นะ pick the the injured boy up แปลว่าอาจจะมีเด็กบาดเจ็บแล้วก็ลิงกอริลลาช่วยไว้เพราะมีคำว่า pick up and held him in her arms นี่คือที่ที่เราอ่านสรุปนะคะแล้วก็ช่วยช่วยเด็กคนนั้นไว้ในอ้อมแขน She then carried him to a door. She นี่คือ กอริลลาเพศเมียนะคะ Carried him ก็คือช่วยเด็กเด็กเด็กผู้ชายเนี่ยนะคะ into a door carried him to a door. Zookeepers were able to enter the exhibit and take the boy away. ในที่สุด ใครคะ zookeeper zookeeper ก็คือเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสวนสัตว์ก็เข้ามาช่วย and take the boy away แล้วก็นำเด็กผู้ชายคนนั้นออกไปได้นะคะ เเราสังเกตนะนักเรียนนะคำที่ จะมาเติมเนี่ยเรายังไม่ได้เติมเลยแต่เราสามารถที่จะเดาข้อความได้เกือบทั้งหมด เราเกือบจะเดาเรื่องได้ เราเดาเรื่องได้เกือบทั้งหมดเลยล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อต่อไปก่อนนะคะ ดูบทต่อไปก่อน She was very gentle and in a very maternal way, said exhibit curator Melinda Pruitt Jones. The boy was hospitalized in the dot condition at Loyola University Medical นะก็ในที่สุดเด็กคนนี้ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี She was very gentle นะคะ gentle คืออ่อนนุ่มนะคะ ดูแลเด็กเป็นอย่างดีแล้วในที่สุด the boy was hospitalized hospital ก็คือโรงพยาบาลใช่ไหม was hospitalized อันนี้เป็นกริยานะคะ จะแปลว่าอะไรดี ถ้าคำนามแปลว่าโรงพยาบาล แต่เด็กคนนี้ได้รับการ hospitalized เออ ได้รับการดูแลรักษานั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนคะ มันจะมี